หลายเติบเนาะ80ปลายโตแล้วก็อันน่ะต้มหน่อไม้แม่เฒ่าเพิ่นต้มไว้ให้ แล้วก็มีซุปหน่อไม้นำอักเลยก่อน
แบบเค็มๆนัวๆนะ
อย่าเฮ็ดเข้มแน่เนาะ
อ๋อมีแต่สีนัวซ้ำมาแล้ว
แม่นบ่
แม่นละ
ขัวแบบสุกๆเมื่อเลยเนาะจังบ่ได้เมื่อขัวอีก
ชิมมึงรส สุกแล้วล่ะป่านนี้ ว่า
แถวนี้ก็กินได้เพิ่นก็บ่ได้ให้ดอกเอากิน
แม่ว่ามันป่ง
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะอยู่เฮือนพี่น้องยามแลงๆเนาะ เปิดคลิปมากับพอดีทางไอ้เก่งเพิ่นเลิกเวียกมาไวพี่น้องมื้อนี้ สบายดีเด้อ
สบายดี
ว่าพี่น้อง <laughs> อยากมืดๆเนาะกล้องก็ได้บ่จักงาม เพิ่นสิขัวอันจิโปมพี่น้อง จิโปมขัวกินเนาะ
พี่ปุ่มนางราตรีหากะคุดมา
แม่นฮักอาคุดมาใหม่ๆเลยนี่
ใหม่ๆเลยนี่ หมานขนาดเนาะ
<laughs> มานวะ
หมาน
แนวคนมาเนาะ
หมานักกระดุน้ำ
ปลาที่โต บ่กล้ากินข้าวแล้วย่องแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> แม่นบ่จักว่าย่องกินบ่จัก
เฮ้ย ยองกิน
<laughs> ย่องกินเนาะ มีอันจิโร่พี่น้องเด้ หลายเติบเนาะ80ปลายโตแล้วก็อันน่ะต้มหน่อไม้แม่เฒ่าเพิ่นต้มไว้ให้ แล้วก็มีซุปหน่อไม้นำเอามากินข้าวเลยเพราะว่าหิวข้าว ขัวแล้วแหละ มื้อนี้ให้เพิ่นขัวเนาะ
เสียขี้เรียบร้อยป่ะ
แม่น
อ่ะเอาลงมาได้จ้ะ
เอาลงเลย FC เพิ่นถามว่าบ่ได้ใส่อันใบขี้หูดบ่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ใบมะกรูดนั่นแหละอยู่ทางไทยเพิ่นบ่มีพี่น้อง
มันอึด
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกเนาะ
ถ้าได้ไปตลาดจึงได้ใส่
ถ้าว่าเอาก็ต้อง อยู่เฮือนเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้ไปเอาดอก
ปลูกมันก็ บ่อยากติดนะเพียก็ได้
แม่น มันเป็นอยู่ทางอันบ้านเพิ่นพู้นแหละมีเนาะ อยู่ทางนอก คือมืดแท้
ว้าตัว หมอกระทะในห้อนครับ
ใส่เลยเลย
ไปหมอห้อนก่อน สวัสดีน้องกินอะไรเย็นได้
แม่แบบว่าอันหมอนาดิ
นะ ดีให้กำจากนั้นนั่นเพ
สิป่นน้ำได้พี่น้อง คาร่นพี่น้องเพราะว่าอันเพิ่นครัวยันใหม่หมอ <laughs> ปรับมุมกล้องเนาะกินนี้บ่ได้ ผู้วงเพิ่นลงคลิปเลย
ปรุงไว้เนาะแต่มันสุก
มีปลาแดกเนาะเพราะว่าเฮาอันสิแจ่วสิป่นเนาะ
ได้อยู่
เพราะว่าป่นก็ได้ สบายสบายดีเด้อ
สบายดี
เพราะว่าอันว่าสิเมื่อส่งแต่ว่าถ้าให้กินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง
มันข่าวนำกันขอจังมื้อ
แล้วก็ให้เพิ่นขัวจิหล่อเมื่อเลย
มันก็ยังเว้นอยู่
เพราะว่าอัน ยังเรียนอยู่งานแล้วก็แจวเลย ได้อยู่บ่ อยากท่านอยากอันนั้นเลย โอเคแล้ว นี่คนนั่งนี่ก็ได้ เอาซุปก่อน น้ำร้ายผดบอกพอดีเปล่า
พอดีพอดี
จะใส่เกลือแหละ
ใช่แล้ว
อัดเลยก่อน
แบบเค็มๆนัวๆนะ
อย่าเห็ดเข้มแน่เนาะ
<laughs> อ๋อมีแต่สีนัวซ้ำมาแล้ว
ผมกินบ่ได้ แม่นหรอก
แม่นละ
อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องเพราะว่าอันหน่อไม้ในเฮือนเริ่มออกแหละหน่อยาวเติบไม่เท่าเพิ่นหักมาต้มให้ว่าไว้กินกับแจ่วจิหรอ อันนี้สิเป็นซุปหน่อไม้ หน่อไม้สังไพ
มันสุกจังน้อยก่อน
สัญญาณก็บ่ได้ดีเด้อพี่น้องจักสิลงได้หรือบ่เพิ่นสิปะไว้อยู่ทาง มีอยู่บ่
คืออยากกินน้ำมัน
เข้าไปกินเลย
หม้อหนา
แนมหาได้ว่าเป็นอะไร
สัญญาณบ่ดี
หม้อหนาทานให้สุก
ลองปะไว้ในหมองหัวนะดู เอาซบใส่ในหัวนะ
แถวนี้แหละมีสัญญาณเนี่ย
มันลักเก่าพี่จะเป็นอะไร
แถวหลักเก้านะ
หน่อไม้ต้มก็อ่อน
จะตุกแต่ให้ไปไว้
ต้มมื้อนี้บ่นี่นะ
เอาแบบอันนั้นเลยใส่ทางกลางเลย
บ่ต้มมื้อนี้บ่
เพิ่นต้มให้ตอนไปขุดนี่แหละ เพิ่นว่าให้กินกับแจ่วที่เลย
เออโอ้แสดงว่าต้องได้เนาะ
เพิ่นฮู้ว่าสิมาอันเด้เพิ่นเลยต้มให้
คนหมานเด้
อ่อนแฮะ หิวข้าว
น้ำมันยัง
หน่อไม้สังไพได้
ก็ได้กินหอมแล้วบาดนี้
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้นะ
นอนแล้วบ่มื้อนี้
สวกไก่
ได้กินสัวไก่แล้วเนาะ
ขวดที่รอไข่ดอกสามสี่ขลุ่นมัน บ่มุน
ยุงหลายหลาย มานั่งอยู่นอกเพิ่นแล้วจังแจ้งสว่างเนาะอยู่ในแห้งมืดแล้ว
ยุงนะถ้าในค่ำก็มีแล้วพี่น้อย อยู่ใกล้ป่า
มื้อนี้เพิ่นมาแต่เว้นก็เลยแบบถ่ายคลิปเนาะพี่น้องแบบ <laughs> เวลามีน้อยเนาะเพื่อที่ได้เห็น แบบว่า
ประมาณ30 นาทีค่ำแล้ว
เพราะว่าเพิ่นน่ะมื้อนี้นะเพิ่นอันนั้นเพิ่นตรวจสุขภาพบ่
แม่น
แล้วมันอยากอันเพิ่นเลยให้มาแต่เว้นบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นตรวจสุขภาพแล แบบเพิ่นก็ซักยาซักหยังแบบดูดเลือดนะไปกวดนะกวดเลือดกวดหยังล่ะ เอโกแลเพิ่นเจ็บแขนนะหลายคนหลายเพิ่นน่ะลาพัก
แบบหมายความว่าเพิ่น
แต่เพิ่นคนบ่หลายเพิ่นก็เลยพักให้เลยมื้อนี้ เพิ่นก็เลยให้มาแต่เลย
เลยได้มาหาโมง <laughs> พอดีเจอกันพี่น้องทางนี้ก็มาแต่คุณพี่น้อง
มาผู้ดีทางนี้กลับมาแต่ขุดจิโร่กำลังเสียขี่จิโร่
เจอกันเลย หวาน ได้หน่อไม้ต้มพอดีเลย พาแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่ากินแล้ว เพิ่นกินอยู่เฮือนนะพี่น้องกินตลอดกินกับนมแล้วก็ กินกับซุปหน่อไม้แน่เนาะเพราะว่า เพิ่นอยากหั้นนะ ก็เลยกินแหน่น้อยหนึง ก็เลยบ่ได้ค่อยได้กินนำกันเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะเพิ่นกินได้ตลอด
เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นกินยามใดเพิ่นก็ได้
แท็กซี่ลงเร็ว
นะเพิ่นก็เลย
ขึ้นมาเห็นยัง
ซีม
เอาไว้
บางเทื่อเพิ่นก็กินเสียกินแต่เว้นบางเทื่อก็
ตรงนั้นนะ
มีแต่เพิ่นห่วงลูกห่วงหลานและย้านบ่ได้กินถามอยู่
เพิ่นว่ากินแล้วบ่หรือยังติ
เช้านี้ก็ เพิ่นย้านบ่ทิ่มบ่ได้กินข้าวแล้ว แต่แท้แล บ่ทิ่มอดข้าวเตรียมสิไปกวดพยาธิเพิ่นบ่ให้กินข้าวกินน้ำเด้
เพราะว่าถ้ากินข้าวไปแล้ว มันก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นหยังหั้นนะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยอายบ่ <laughs> บ่ได้กินข้าว
เพิ่นคิดว่าลูกเขยเพิ่นอายพี่น้องว่าให้กินข้าวหลายๆนี่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องสิอายเห็นหยังเฮือนเจ้าของเนาะ กินหลายๆเพิ่นว่าจั่งบ่เมื่อยเนาะ
มันลืมบ่มีไผบอกเพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้กินข้าวบ่ได้กินข้าวตอนเช้า
สิใส่มักเผ็ด แจ่วนำเพราะว่ามีหน่อไม้
หลงหยัง
<laughs> ลงแล้ว มันคิดว่าเพิ่นไว้ในหั้น
มันง่ายเด้
หนักเลยนะทางนี้ก็
เออได้อยู่
ได้ยุคเพิ่นว่าในหั้นนะเคยลงในหั้น สัญญาณน่ะอืดอืดพี่น้องสาเหตุที่แบบลงช้าบางทีแบบเราถ่ายอยู่เฮือนนี่ไปลงอยู่นอกบ่ายโมงเพราะว่าเผื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแล้ว สัญญาณบ่มี ก็พออยู่ได้อีกดอก ใส่หน่อยหนึ่งยันเผ็ดเนาะ เอามาแจ่วก่อนก็ได้ตักมาใส่บัว
ซิมเบิ่งเด้อ ซิมดู
ชิมบ่
สุกละเพราะว่าน้ำมันหลายแหละหม้อน้ำ น้ำ สุกหรือยัง น้อยหนึ่ง
สุกแล้วแต่ว่าให้ฟอมมันตัวขวด
นั่นน้ำหากระแห้งเด้มันน้ำหลาย
มีแต่ว่า เอาป่นมาใส่นี่เลย
มาให้สุกก่อนเลย
ที่รอใส่นี่ก็ได้ ตัวขวดนะ
สิไปแจ่วบ่
บ่อันตัวแจ่วนะใส่ครกเลย เดี๋ยวคนตักเอาเองเลย
เอาซะเอา บ่ใหม่
หากินได้นึง พอแหละ ถ้าแห้งๆแล้วก็
ชิมมึงดู
บ่เค็มได้กินกิน
นั่นแหละบ่สิอันนั้นน่ะ สุกแล้วชิมมึง
สุกแล้ว
สุกแล้วตักเลยนะ
ตักเลย
เอา มือขัวผู้หนึ่งมือซิมผู้หนึ่งเนาะไปคนละทาง
คนละทางว่าเป็นอะไร ใส่ลายผัดเข้มอันนี้ค่ะบ่คือแนวอื่น อีหล่อยามนี้มันแบบยังบ่ทันมีปีกแต่ก็มันแหละ
ไม่กี่หูดปลาถ้ามาปลูกเองกับบางบ่อนก็บ่อยากคืน
โตอัน ใหญ่ๆนะมันนะ
มันมีน้ำมันเนาะ
ที่ไปซื้อตลาดผัดโอ๊ยขับนะขาย
พอไปได้หมอ
แจ่วนำพี่น้อง
เออสิขวดต่อบ่
อ่ะ
เออให้เพิ่นขัวเลย โอ้ยยุงกัดเอาแขนขึ้นก่อน
ถอกใส่เลยได้บ่เนี่ย
เพิ่นขัวเลยเพราะว่าเพิ่นขัว
เกลือเป็นนัว ต้องเอามาใส่มาใส่
ขัวไปตอนแม่พี่น้อง
อิหยังอันนี้นะ
เป็นนัว
นัวบ่
นัว
ใส่เลย
เดี๋ยวแต่มันนัวอยู่
เอาแบบซุกๆเมื่อให้เพิ่นเฮ็ดกินเนาะจังสบาย
ปลาตัวใหญ่เนาะ
นะตักตักตัก
ปั่นกันหน่อยหนึงพี่น้อง
อ้าวบานนี้
อ้าวบ่พอพี่
นี่ตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวตั้งตัวนี้
เอออยู่พี่โอ้ย
เอาตักมา
ได้ลาอยู่เพิ่นก็แต่ว่าตื้มให้เพิ่นประมาณ 10ปลายโตเนาะ
จองสิไปตักได้มันบ่หลม มันบ่ใหม่ดอกกิโลนะใช่หรอ
ยังบ่พอกิน
อืม
เออพอดี
พอบ่ซั่นนี่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมันสิเค็มเป็นนัวบ่
ไอ้นัว
อืม
นัวพอบ่เป็นตะกินได้
มันเค็มหลายก็บ่แซ่บเนาะ
เต็มนะ
เกลือก็ใส่นะเฮ้ยบ่ได้ใส่บ่
ใส่ใส่ใส่
ใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้ยเนาะเนี่ยคนอันนี้เด้ น้อยหนึงอืม
เอาบ่วงมันเลย เอาบ่วงมาก่อน
ที่สั่งอะนะกี่ออกนะ
มันเป็นไง ท้าอยู่
บ่หมายแล้ว
บอกไหมให้มันเข้ากัน
เป็นแดงๆเลยเนาะ
ได้แล้ว
บอกคนมาเข้ากันคนจากปะ
ว้ายุงหลายแผลกลับมาเลยแห้งหลาย
เอาเมื่อเจียวแล้วมันจะได้หลาย
ป่นกินป่นกินแล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึง
เจียวและ
พอดีแซ่บ เอานี่ไปไว้ก่อน
เจียวก็ได้ป่นก็ได้
อืม
อ่ะคารุนต่อ ป้าไว้ก็ได้มัน เป็นอะไรคน เรื่องซีมรสชาติได้ เพราะอะไรมาเป็นนะ
มาแล้ว
พอแล้วใส่ครับ
เอาอันนี้มาใส่ในก่อนแป๊บนึง
จองกับงูเลยนี่
ขัวอะไรกินเลยพี่น้องไอ้บ้านนี้ กินข้าวอย่างนี้เลย กับน้ำไม้ เนาะ สุกแล้ว
ยังเหรอวะหักเอาลง
เดี๋ยวไผ่แห้งเนาะทางสาดดิ
ใส่นี้ก็ได้ เอาอันมาเลย เอาจองมาลำเพลินมาก่อน ได้แล้วจะหน่อยก็ได้แหละ
บ่ไม่นะ
ถ้าหมักแหมก็โดนๆ
เออเพิ่นเฮ็ดใส่น้ำเหมือนกัน
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งก็ได้ ชิมก่อนเด้อ
หมุนคักขนาด
เผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
คั่วแบบธรรมชาติน้ำมันก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่น้ำมัน
บ่มัก
หมักอยู่แต่ว่าบ่ใส่ก็ได้
อืม นี่นะ
ให้เพิ่นคั่วก่อนบ่
อิหยังอันนี้
เนี่ย
แนวหยัง
ยันบ่ขี้เหงื่อ
ไข่จิโร่
ยันมือ เพิ่นขัวจิหล่อพี่น้องพู้ ขัวแบบสุกๆเมื่อเลยเนาะจังบ่ได้เมื่อขัวอีก
ชิมมึงรส สุกแล้วล่ะป่านนี้
สิซีมได้บ่จักว่าย้านเบิดบ่จัก <laughs> อยากอยู่ก็แต่อดเอาเนาะบ่ซีมเพิ่นว่า <laughs> พามาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ชิมหัวมันก็ได้
พู้ มีแจ่วจิหล่อแล้วก็ต้มหน่อไม้เนาะแล้วก็ขัวจิหล่อ
ขอซีมึง ขอซีมึงก่อนเลย
ซีมไหม แต่เผ็ดๆหน่อยหนึ่งแจ่วจิหล่อนะใส่เผ็ดหลายโพดบ่จ๊ะ
อยากจะลอยได้
เผ็ดๆหน่อยหนึ่งได้แซ่บบ่
อืม
โอเคอยู่บ่
โอเค
โอเค <laughs> บ่กล้าว่าออกมาเลยเนาะเอาเป็นอะไร <laughs> พอแล้วเฮ้ย
พอแล้ว
มากินข้าวก่อนไปไหว้แล้วแหละ ซุปหน่อไม้แล้วก็ จิหล่อก็พอดีแซ่บเนาะ
ไม่เย็นข้าหมอนี่แหละ
แม่น
ใส่ถุงยางมันถุงยางนั่น
บ่ อ่ะกินกิน
ให้มัน โอ้ยสิตามมาอยู่เนาะ
กิน แล้วตักแล้วก็มากินข้าว นั่งก่อนบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ หิวข้าว ไปไอ้อันขึ้นจีหล่อแล้วได้หิวข้าวพี่น้องอยากเนาะ อันนี้เป็นอันแจ่วปลาแดกเห็ดแต่มื้อคืนนี่พุ
นั่งข้างในก่อน
นี่คนนั่งข้างในก็ได้นั่งว่า
อืม
ต้มมาใหม่ๆพี่น้องถ้าก็จะกิน
ข้าวนี่ จก
อยู่
ยกไปใส่ลงก็ได้ยังไม่ถึง
นี่ก็ได้จกก็ได้
ใส่จานเอาก็ได้ ค่ะ เผ็ดๆหน่อยหนึ่งเลย
เบิ่งสีแล้วนี่โอ้สุดยอดเลย
ใส่เอาเผ็ดหลายโหดลง แจ่วหน่อยเดียว
อืม
เผ็ดบ่
เฮ็ดอยู่
หน่อยหนึ่งก็
อืมไม่จ้ำเลยพอดีเข่าเลย
แซ่บๆอยู่แล้ว
แซ่บ
บ่ยองแซ่บบ่ได้ละ
ไปขุดตรงเมื่อยๆเนาะมันยังแซ่บบ่ได้เนาะ ตัวใหญ่เติบเนาะ แต่น้ำมันมันสิกรอบ
หมักไทยหมักมันยก คนก็หมักได้คนก็บ่หมักได้
ยุงหันหลายหลาย มันกัดหลัง เพิ่นขัวแล้วแล้ว
เออกินจะพี่ก็ย้ายทีเรานะเมื่อให้เขากิน กินน้ำกันแหละ
หัวแล้วมันแจ่วมันสิเน่าหัวมันสุกเลย
มันจนขึ้นเป็นมันสิเป็นลำใหม่ๆเลยแก่เลย
ครับ
ใหม่ๆเลย
เอาแล้วเอาเพียงเขาลูก
โอเค
อืมโอเค <laughs> ทันสมัยแท้โอเค
โอเคกับโอเคกับแปลว่าตกลง
อืม ความภาษาประเทศเลยเนาะ
โอเคก็ได้
อืมแซ่บละ
แต่บอก
อืม
อยากกิน เคินบอก กินแล้วสิเป็นไง อายเห็นยัง กับจีนหิวขาวมาจาก บอก สิเป็นหมูนะคะ
อืม
แต่เป็นหมูคุยไปรออ่ะ
อืม
แล้วสองคนเงาใส่บ่มีเพิ่น ยุงหลายหลายยุงกันเลย สุกมาใหม่เนาะ ต้มไว้แต่คืนอุเนาะ บ้านภาษาบ้านเฮาสิเอิ้นว่าอุอุให้น้ำแห้งค่ะนะน้ำยานาง
อืม
อืมเขาสิเปียก
หิวข้าว
ถ้ายังกินข้าวเพลนเขาง่ายนะบัดนี้ สองคน
บ่ได้กินเลยไปนะเนาะ
อืม
อันนี้ก็ยิ้มตลอด
แซ่บ
แต่บ่
น้ำมันแซ่บเนาะนิ่มแหละ
ยุงหลายแหละกัดหลังกัดอะไรอยู่ บ่ได้เอายาอุดยุงมันมาอุด
มันคึมๆแหละยุงก็ออกเลย
คิดว่าคนที่ตกเลยตกน้อยเดียว
ผ้าแตกอยู่ไปขุดก่อน
หยิบในเดียวนี่
ฝนตกบ่เว้นนี่
ไม่ถูก
ผักอันนี้มาใหม่
หวาน
มันหากระโปรง ป่งหลายๆหมดเลย
แบบว่า
แถวนี้ก็กินได้คนก็บ่ได้ให้ดอกเอากิน
มันป่งมาแหละหาแบบ กระสอบนี่มันยังไปกวบไว้แล้วเอาดินเอาหยังใส่นะ
งาม
อันนั้นเป็นหน่อไม้อ่อน
เพราะว่าอัน หน่อไม้อันนี้มันสิอ่อนเนาะบ่คือหน่อไม้ไหล ตัวหน่อไม้ไหลแกงแซ่บกว่าเพิ่นว่า
แบบคืออยู่บ้านนอกอ่ะเพิ่นป่งธรรมดาแหนมหนึ่งอะเพิ่นสิมาเตรียมขุดถมไว้
มือรุดเลย
หรือว่าเอาขี้เพียงเอาขี้หยังถมไว้มันเป็นหน่อไม้อ่อน บ่ถึกแดดเด้อ
นั่นแหละ
มันก็สิแซ่บ
ขำลงขำลง
ไว้แล้ว
ยุง
มัน5 โมงปลาย6 โมงละ
กินให้อิ่มๆเนาะ กินตอนนี้ตอนแรกบ่กินแล้ว
อิ่มแล้วนะ
อยากกินอีกเนาะอยาก
ตอนดึกๆเลยมันอยาก
ถ้านอนดึกผู้จังอยากนะ ถ้านอนตะเวนก็ หลับเลย
เอา ตื่นมาเลย
มีตื่นบ่
เอาตื่นเลยแหละ
ตื่นอยู่บ่
มีหุ่มเหมือขึ้นมา ยังมีแฮงกินแน่นอน <laughs>
ลูกขึ้นมาก็อยากแล้วเนาะ แซ่บพี่น้อง อาหารแบบบ่มีความอ้วนเนาะ เสือหมอกแล้วยังลดหุ่น
อืม
บ่ได้อ้วนแต่คนยังลดหุ่น มันก็บ่อ้วนดอกอาหารแบบนี้
เฮ็ดกินไหม
เพราะ บางทีถ้าบ่ไปแบบเหนื่อยๆก็บ่ได้อยาก อยู่เรือนนะ
ถ้าเมื่อยแห้งว่าสิบ่อยาก ถ้าแบบว่าเฮ็ดเวียกพอดีแบบ มาเพียงน้อยหนึงนะพอดีอยากข้าวพอดีกินข้าวแซ่บ
บางทีก็บ่อยากเลยตอนเช้าแฮ่งกินบ่ได้เลย อยากออกทางเช้า
ตอนเช้านะ เราบ่เคยกินแต่เช้านั้นบ่อยาก ตอนเราเคยกินตลอดแล้วก็ลืม
อืม
หัวฟันกันแล้วบัด
ยำหนาก็จะหัวไปอ๋อ
หัวและยุงขบเนาะ ยุงขบอยู่ผากกันแล้วก็หัวขวัญก็
บ่มี มีบ่ได้ใช่ หัวหนาข่อยมีบ่
นี่
ค่ำในยุงออก
เริ่มค่ำแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะมืดตื้อๆเลย กินไม่อิ่มเลย
อืม หน่อไม้ขายดีหรือมัน
หวาน พอคำสุดท้ายในบัดนี้นะ
เนาะ ยุ่งกันหลายค่ะ
ยังหลอกข้าวกินข้าวอิ่มยุง
หน่อไม้คล้ายขาดพี่น้องฝนจิหล่อย่างอยู่เพชรเปิดประจัก <laughs> กินอิ่มเนาะ เมื่อยพี่น้องไปหาคุดแล้วก็กินให้อิ่ม ไอ้เก่งเพิ่นน่ะมาแต่เวียกแต่เว้นมื้อนี้ก็เลยได้กินข้าวนำกันเนาะ บ่ได้อายกันดอกพี่น้องเพราะว่าลืมกันโอ้ยลืมกันเดี๋ยวโดน <laughs> เพิ่นกับผู้วงกันเนาะรู้จักกันพี่น้อง พอดีค่ำพี่น้องบัดนี้มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องมาเฮ็ดกินกินข้าวเนาะมื้อนี้ก็
เผ็ด
โดยเอาสบายดีเด้อ
ประมาณ
เอากินให้อิ่มเนาะ เอาพี่น้องจากคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี